สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่วง Normoyanawet ค่ะ สัปดาห์นี้จะเป็นคำทำนายระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ไพ่ยิปซีที่เปิดทำนาย ห้า ใบนี้จะทำนายด้วยกัน ห้า เรื่องค่ะ ใบแรกทำนายเรื่องทั่วไปนะคะ ใบที่สองเรื่องการเงิน ใบที่สามการงาน ใบที่สี่สุขภาพ และใบที่ห้าความรักนะคะ เป็นการทำนายดวงตามวันเกิดนะคะ จะเริ่มดูจากผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรกค่ะ ดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องทั่วไป ขึ้นไพ่แปดถ้วยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ จะละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ทิ้งอดีตเอาไว้เบื้องหลัง แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ ส่วนไพ่การเงิน ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เรื่องการเงินไม่ค่อยเด่นชัดค่ะ พอมีกินมีใช้ แล้วก็ต้องมีวินัยในการใช้จ่ายให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณใช้จ่ายตามใจตัวเองมากจนเกินไปค่ะ ส่วนการงานขึ้นไพ่เด็กถือดาบ จะรู้สึกหงุดหงิดกับปัญหาจากคนรอบตัว จากเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวารไม่ทำตามคำสั่ง แล้วก็มีคนมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้ค่ะ สำหรับปัญหาสุขภาพนั้นขึ้นไพ่พระสังฆราชนะคะ สุขภาพก็แข็งแรงดี ถ้าหากเจ็บป่วยก็จะหายได้ในเร็ววัน ไม่น่ากังวลมากค่ะ ส่วนดวงความรักเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ คนโสดจะมีคนมาสนใจมาจีบ แต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจคุณมากเท่าไหร่นักนะคะ ก็คุยไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ค่อยจริงจังมากเท่าไหร่ ส่วนถ้ามีคู่แล้วนะคะ ก็อย่ามุ่งมั่นบ้างงาน บ้าเงินให้มากเกินไป ให้เวลากับความรัก แสดงความโรแมนติก ใส่ใจ เอื้ออาทรคนที่คุณรักบ้างค่ะ ต่อไปเป็นดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์เรื่องทั่วไป ไพ่แปดดาบ ก็จะเจอกับสภาวะกดดันนะคะ จะรู้สึกอึดอัด แต่ว่าจัดการอะไรไม่ได้ ต้องอดทนอย่างเดียวเลยค่ะ ส่วนไพ่การเงินขึ้นไพ่สี่เหรียญ รายได้ช่วงนี้ค่อนข้างเงียบ แล้วก็ออกแนวล่าช้าไปนิดนึงนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะรู้จักเก็บออมมากขึ้น ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายน้อยลงค่ะ ส่วนการงานขึ้น The Fool จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณยังไม่เคยทำ ไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะ ซึ่งคุณเองก็ต้องรอบคอบให้มาก วางแผนให้ดี อย่าประมาทนะคะ ส่วนท่านที่งานอยู่ตัวแล้ว ช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกขี้เกียจ ไม่ค่อยอยากทำงาน ออกแนวเฉยๆค่ะ สนใจเรื่องอื่นมากกว่า สำหรับเรื่องสุขภาพนั้นขึ้นไพ่สองถ้วย สุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าหากเจ็บป่วยก็จะมีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็หายได้ในเร็ววันค่ะ ส่วนดวงความรักนั้นเป็นไพ่แปดถ้วย ถ้าหากยังโสดนะคะ ช่วงนี้จะรู้สึกเปลี่ยวเหงา แล้วก็เบื่อหน่ายมาก ส่วนคนที่มีคู่ก็รู้สึกไม่ค่อยมีความสุข ความรักจืดชืด อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ ไปดูวันอังคารต่อเลยนะคะ เพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารค่ะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ ช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ และคุณก็ควรจะรับโอกาสนั้นเอาไว้ด้วย แล้วก็พยายามผสานต่อ ในอนาคตจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ สำหรับการเงินไพ่ห้าเหรียญ ช่วงนี้เจอรายจ่ายเยอะค่ะ รายจ่ายรอบตัว แล้วก็ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียเป็นก้อนนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้วางแผนมาก่อนด้วย ส่วนไพ่การงานเป็นไพ่พระสังฆราช งานช่วงนี้ราบรื่นนะคะ ไปได้เรื่อยๆค่ะ มีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ ถ้าทำงานด้านวิชาการก็จะมีความก้าวหน้าดีมาก ได้ศึกษาเรียนรู้อบรมอะไรเพิ่มเติมค่ะ สำหรับไพ่สุขภาพนั้นเป็นไพ่สี่เหรียญ ให้ระวังปัญหาการเจ็บเกี่ยวกับพวกข้อเข่า ข้อเท้า ฟันหรือว่ากระดูกนะคะ จะมีอาการเหล่านี้มากเป็นพิเศษในช่วงนี้ ส่วนเรื่องความรักเป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ มีความสุขสมหวังนะคะ คนโสดก็จะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ส่วนคนที่มีคู่ ความรักหวานชื่น มีความสุข มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นค่ะ เราไปต่อที่วันพุธเลยนะคะ ไพ่คนเกิดวันพุธเรื่องทั่วไปเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเจ้าชู้แล้วก็มีเสน่ห์ค่ะ อาจจะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเสน่ห์แรงค่ะ สำหรับการเงิน การเงินไพ่พระจันทร์ให้ระวังจะเสียทรัพย์นะคะ ระวังจะถูกหลอก ถูกโกง ช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะคะ ทำให้รู้สึกกังวลสับสน กังวลกับภาระค่าใช้จ่าย กังวลเรื่องภาระหนี้สินที่มีค่ะ กลัวว่ารายได้จะไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่มี ส่วนการงานนั้นขึ้นไพ่เดทนะคะ ก็เจอปัญหาที่ทำให้คุณเครียด รู้สึกกดดัน ทำงานแบบไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ มีอารมณ์อยากจะลาออก รู้สึกอยากเปลี่ยนงานบ่อยมากในสัปดาห์นี้ สถานการณ์ในที่ทำงานไม่เป็นไปตามที่หวังค่ะ ต้องอดทนไปก่อนนะคะ สำหรับสุขภาพนั้นเป็นไพ่ห้าถ้วย ระวังอาการเจ็บป่วยภายนอกเกี่ยวกับอาการปวดหัว ปวดต้นคอ แต่ถ้าเป็นระบบภายในก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้ ระบบท่อปัสสาวะเป็นต้นค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ เป็นไพ่พิพากษา ถ้ายังโสดอยู่ก็จะได้เจอคนที่ใช่ คนถูกใจที่เรารู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกพบนะคะ อาจจะเป็นคู่แท้ที่ติดตามกันมาก็เป็นได้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีการปรึกษาหารือ คุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกัน ถ้ามีปัญหากันมาก่อน ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ มาถึงวันพฤหัสแล้วนะคะ พฤหัสเรื่องทั่วไปค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญ เป็นไพ่ของคนใจบุญ ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น และผลบุญที่เกิดจากการชอบทำทาน ชอบให้ ก็จะส่งผลให้คุณเองเนี่ย มีคนคอยให้ความช่วยเหลือด้วยเช่นกันค่ะ ไพ่การเงิน การเงินขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะ ก็จะได้เงินจากความสำเร็จของงาน แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะ และถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ก็ยังใช้จ่ายได้แบบสบายใจ ยังมีความคล่องตัวไม่เดือดร้อนค่ะ สำหรับการงานนั้นเป็นไพ่เจ็ดดาบ ทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ต้องจัดสรรจัดการดีๆค่ะ เดี๋ยวทำไม่ทันนะคะ แล้วก็ให้ระวังการถูกเพื่อนร่วมงานเอารัดเอาเปรียบคดโกงเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นไพ่เรื่องสุขภาพค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือดาบ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แต่ก็ต้องระวังการเจ็บตัวจากความใจร้อน ความวู่วามเอาไว้ด้วยนะคะ มาถึงไพ่ความรัก ความรักได้ไพ่หกถ้วย ถ้าหากยังโสดก็มีเกณฑ์ได้พบรักกับเพื่อนเก่า หรือว่าพบปะพูดคุยกับคนรักเก่าค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกันนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี บางท่านอาจจะได้รับของขวัญของฝากที่ถูกใจด้วยค่ะ มาถึงวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เรื่องทั่วไปเป็นไพ่สิบไม้เท้า จะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก เหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีความสำเร็จรออยู่นะคะ ในเรื่องการเงินนั้นได้ไพ่เก้าไม้ รู้สึกกังวลกับสถานการณ์การเงิน เพราะว่าไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ ไม่ได้เงินตามนัดตามตกลงค่ะ แล้วก็เป็นปัญหาคาราคาซังที่เจอบ่อย จนตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้แล้วกับปัญหาดังกล่าวนะคะ ไพ่การงานขึ้นไพ่แปดไม้เท้า จะมีโชคเรื่องงานนะคะ เช่นได้งานใหม่ หรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพได้ เปลี่ยนแล้วดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ถ้าหากมีกิจการของตัวเองก็สามารถขยับขยายกิจการได้ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับสุขภาพนั้นเป็นไพ่สี่เหรียญ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าข้อเท้า ปัญหาเกี่ยวกับกระดูกค่ะ สำหรับความรักค่ะ ไพ่พระจันทร์ คนโสดจะรู้สึกเหงาค่ะ อยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต แต่ก็สับสน ไม่กล้าเริ่มต้นความรัก กลัวผิดหวัง กลัวโดนหลอก คิดวนถึงแต่เรื่องเก่าๆ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ก็มีเรื่องทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะคะ เป็นความรู้สึกหวาดระแวง ไม่มีความสุข คิดมากเรื่องความสัมพันธ์ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการคิดไปเองมากกว่าค่ะ มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันเสาร์ วันเสาร์เรื่องทั่วไปเป็นไพ่แปดไม้ จะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ไพ่การเงินเป็นไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ การเงินคล่องตัว หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ ได้โชค หรือได้ของมีค่ามีราคานะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีค่ะ ส่วนการงานนั้นขึ้นไพ่จักรพรรดินี งานมั่นคงก้าวหน้า ราบรื่นดีค่ะ ได้ทำงานสบายๆ มีคนคอยช่วยเหลือ หากทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกิน หรือว่าสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิง ก็จะเจริญรุ่งเรืองดีมาก ได้ขยายกิจการค่ะ สำหรับสุขภาพนั้น เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีทั้งกายใจค่ะ ส่วนไพ่ความรักขึ้นไพ่เก้าถ้วย คนโสดพอใจที่จะอยู่แบบโสดๆ ยังไม่อยากผูกมัดหรือว่าจริงจังกับใครในช่วงนี้ ส่วนคนที่มีแฟนก็ให้ระวังปัญหารักซ้อนไว้ด้วยนะคะ ปัญหาจะเกิดจากความเจ้าชู้ หรือว่าความเสน่ห์แรงของคุณ ทำให้มีคนเข้ามาชอบมาจีบเยอะ มีคนมาหลงไหลติดพัน ทั้งที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ ดูมาครบถ้วนทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงรายบุคคลค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ฟังเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อทางเฟซได้เลยนะคะ อินบ็อกซ์เข้ามาบอกไว้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ